สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ่อ Minecraft Pocket Edition นะคะ โอเค คุณก็เพิ่งได้ละได้ความรู้มาจาก เอ่อ คลิปที่แล้วที่สอนการทำ Ender Pearl ไป ก็ประยุกต์ใช้กันเลยใช้ได้ โอเค กลับมาเกม ก็เราจะมาถอนยิงทำปืนใหญ่ ปืนใหญ่กระสุนหัวกันนะคะ เก็ตไหมเก็ตไหม เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก็ตเองแหละ <laughs> โอเค ไปชมกันเลยดีกว่า กำลืมเปิดเสียง โอเค ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ใส่หัวเข้าไปเหมือนเดิม ปูนอาจจะออกเสียงไม่ค่อยชัดนะคำว่าหัว เพราะว่าไม่รู้ทำไม แต่ปูนไม่ใช่ เอ๊ะ แต่เป็นปูนเป็นคนไทยแน่นอน เออ ใส่เยอะๆหน่อย กามเนี่ยมันชอบทุบออกก่อนอะ ช่างหัวแม่งนะคะ เรามาทำกันต่อก่อน มือปูนมันลั่น ยิ่งใส่เยอะกระสุนจะยิ่งมี เอ่อ damage มากขึ้นนะคะ เออ เราได้พูดงี้ เหมือนเกม เอ็ม เอ็ม อาร์ พี จี เลย ประมาณนี้ก็ได้ละมั้ง เยอะแล้ว แบบ พอเราใส่ เยอะพอสมควรที่เราต้องการแล้วเราก็ จะได้แบบนี้ใช่ไหม เราก็ทุบ เอ่อ บล็อก สักบล็อกหนึ่ง บล็อกเดียวนะคะ ของด้านบนสุดละ โอเค คุณจะลองทุบบล็อกนี้ดูนะ แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แหลกแป๊บ ทั้งอัดทั้งเล่น โอ้โห อุ๊ย ตะกี้ฟันโดนจอ โอเค ได้แล้ว ดูนะ สาม สี่ หนึ่ง โอ้โห ยิงกันมาเล่นนะคะ โอ้โห กระสุนหัว โอ้โห ยิงกันไป นะคะ เอาหมดแล้วเหรอ ออกมาอีกดิ ยังไม่หมดนะคะ แล้วไม่รู้ทำไมหัวแม่งชอบเดินกลับมา งงแป๊บ แล้วสักพักหนึ่งมันกระจายตัว อิอิ รอให้หัวออกมาหมดก่อนกระสุนหัวเริ่มเบาบางลงแล้ว เรียบร้อย โคตรโหดอ่ะ เผาหัวกันเลยทีเดียว โอ้โห เนื้อสุก ในการทำเนื้อสุกแบบประหยัดถ่านนะคะ แบบนี้ ว้าว ตัวเดียวเอง ตายกันเป็นหมู่คณะค่ะ เกลียดหัวตัวนี้จัง โอเค สำหรับวันนี้ก็ ลากันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ มีนาจอมล้างโลก บูม